เสือกไปนิดเดียวครับลมแห้ง เทียแรกขึ้นไปละ สูงๆอ่ะเจอลมแรงอ่ะหมุนไปทางซ้ายครับปรับ เข้าซุ่งซอย
ไหนบอกว่า
เนี่ยผู้ สัตว์บ้าให้ซอยลูกสาวหน่อย คนกี่ปมครับ ได้หลายนึงอันนี้นี่คนสุดนี่ โอ้ยเป็นร้อยตัวหมดละ แต่ตัวใหญ่ปะ
หลายตัวเลย